ส่วนข่าวนี้เอาใจสายมูกันหน่อยนะคะกับนางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณนะคะหลังจากเจ้าตัวเนี่ยไปสร้างพระองค์ใหญ่ที่บ้านเกิดนะคะก็ยอมรับเลยค่ะว่างานเนี่ยเข้ามาแบบปังสุดๆเลยทีเดียวค่ะ แม้จะยังไม่ Lucky in Love นะคะแต่ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยนักแสดงสาวปรางกัญญ์ณรัณก็ Lucky in Game สุดๆมีทั้งงานเข้าเงินเข้าแบบรัวๆเลยค่ะโดยล่าสุดเจ้าตัวก็เผยว่าที่งานปังเนี่ยเพราะว่าไปสร้างพระองค์ใหญ่ให้วัดที่บ้านเกิดของคุณแม่นะคะซึ่งปกติแล้วเธอไม่ใช่สายมูเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าถ้ามีคนชวนเนี่ยก็ไปอีกทั้งยังติดใจอยากทำบุญสร้างอีกนะคะเพราะว่าหลังจากได้ทำไปแล้วเรื่องงานก็คือดีขึ้นจริงๆค่ะ
เหมือนแบบมีกระแสอยู่มาเรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเป็นเพราะที่ผ่านช่วงประมาณพฤศจิอะค่ะ สร้างพระร่วมกับคุณแม่หรือเปล่า เป็นการทำบุญครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตด้วย คือจริงๆเริ่มจากคุณแม่อยากสร้างพระ แล้วแล้วคือการสร้างพระเนี่ยมันไม่สามารถทำคนเดียวได้ค่ะ จะต้องมีการร่วมกันร่วมบุญกัน แล้วคุณแม่ก็เลยชวนหนู แต่หลังจากนั้นมันก็ดีขึ้นจริง ๆ ตอนแรกที่ทำอ่ะไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเพื่อที่จะให้เรามีงานเยอะหรืออะไรเลย เราแค่รู้สึกอยากให้คุณแม่แบบเออได้ทำบุญใหญ่ในสักครั้งในชีวิต รวมถึงเราเองก็ชอบทำบุญอยู่แล้ว